กราบสวัสดีสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แอด เค แล้วแต่ดวงนะครับ แอด เค แล้วแต่ดวงนะครับ สองตัวให้มานะครับ สูตรหนึ่งนะครับ แอด เค แล้วแต่ดวงนะครับ ให้มานะครับ ให้หลักหกหลักเจ็ดนะครับ สูตรหนึ่งนะครับ หก สอง หก สาม หก สอง หก สาม หก สอง หก สามนะครับ ลองนะครับ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สอง เจ็ด สามนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอด เค แล้วแต่ดวงนะครับ สูตรหนึ่งนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ แบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพชอบกระจัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สูตรหนึ่งไปแล้วนะครับ สูตรสองนะครับ แอด เอ เค แล้วแต่ดวงนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แอด เค แล้วแต่ดวงนะครับ สูตรสองนะครับให้มานะครับ เด่นให้หลักห้ารองให้หลักหกเด่นให้หลักห้ารองให้หลักหกนะครับ ห้า สาม ห้า สี่ ห้า สาม ห้า สี่ ห้า สาม ห้า สี่ ลองนะครับ หก สาม หก สี่ หก สาม หก สี่ หก สาม หก สี่นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอด เค แล้วแต่ดวงนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบกระจัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านี้ก็มันหมานเฮงๆทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ รวยรวยรวยนะครับ ยังอยู่กับ แอด เค แล้วแต่ดวงนะครับท่านผู้ชมแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ บนล่างนะครับ บนล่างนะครับ ให้มานะครับ บนล่างนะครับท่านผู้ชม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า สอง สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า สอง สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สอง ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สอง ห้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอด เค แล้วแต่ดวงแนวทางรัฐบาลไทยบนล่างนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ แบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกๆวันนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชม โชคดีมีโชคนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกทุกท่าน เฮงเฮงหมันหมันทุกทุกคน กราบสวัสดีครับ อย่าเจ็บ อย่าจน รวยรวยรวย